สวัสดีจ้าทุกคน คลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวชีวิตของจ้าจ๋ากับอ้ายเพิ่นสู่ฟังเด้อจ้า มาเว้าเรื่องราวชีวิต ผู้ลางคนเพิ่นก็อาจสิสงสัยเนาะว่า เพิ่นเป็นแมวจร เป็นแมวหลงมา เป็นแมวมีเจ้าของบ่ หรือว่าจั่งใด เพิ่นก็ แม่เพิ่นน่ะพี่น้อง เป็นแมวหลงมา ก็บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นแมวจรมาหรือว่าจั่งใด แต่ว่าเพิ่นหลงมาอยู่กับยายคนข้างร้านข้อยนั่นนะ ยายลาวก็เลยเหลือโตน ลาวเลยเลี้ยงไว้ เลี้ยงแม่เพิ่นเอาไว้ ตอนนั้นเพิ่นกำลังท้องแก่มาพอดี แม่เพิ่นน่ะ แม่ของจ้าจ๋ากับพี่หมีนี่ พี่บึ้มว่าซั่น แม่ของเพิ่น แม่ของจ้าจ๋ากับพี่หมีนี่ เพิ่นท้องเพิ่นมา ท้องแก่มา เพิ่นก็หลงมา ยายข้างร้านข้อยลาวเหลือโตน ลาวก็เลยเลี้ยงไว้ พอเลี้ยงไว้แล้วก็ออกลูกออกเต้าจ้า นี่ล่ะ ก็มาเป็นเพิ่นนี่ล่ะ ทีนี้ยายเพิ่นบ่ได้อยู่นั่นแล้วแหมจ้า ด้วยความที่เพิ่นอายุหลายแล้ว เพิ่นสุขภาพร่างกายเพิ่นบ่แข็งแรงนำ ลูกสาวเพิ่นก็เลยรับไปอยู่นำ แต่ทีนี้บ้านที่เพิ่นสิย้ายไปอยู่กับลูกสาวเพิ่นนั่น เพิ่นเลี้ยงหมาพิทบูลไว้สองโต โตบักใหญ่พี่น้อง หมาพิทบูลก็สิรู้จักกันอยู่เนาะ ค่ะ ค่อนข้างที่สิอันตรายหั้นนะ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงแบบให้อยู่ในบ้านเลยจั่งซี้แหม คันสิเอาแมวไปอยู่นำก็ค่อนข้างที่สิลำบาก ยายลาวเหลือโตน ลาวก็เลยบอกว่าให้ข้อยน่ะหาบ้านให้เพิ่นแหน่ หาบ้านให้แม่ของจ้าจ๋ากับพี่หมีนี่อยู่ ทีนี้ข้อยก็ดูแลเนาะ ข้อยก็เบิ่งก็เลี้ยงก็แยง ของเป็นคนมักแมวอยู่นะ คันเห็นแมวก็อดบ่ได้ที่สิแบบว่าแบ่งอาหารเอานั่นเอานี่ให้ ก็เลี้ยงมาแต่เล็กแต่น้อย ก็จนเพิ่นใหญ่นี่ล่ะจ้ะ ก็จนเพิ่นใหญ่ปานนี้ล่ะ มันก็เลยกลายเป็นความผูกพัน บัดนี้ยายผู้เจ้าของเพิ่นนั่น เพิ่นก็บอกให้หาบ้าน ข้อยก็เลยตัดสินใจข้อยบ่หาดอก <laughs> เดี๋ยวสิเอามาอยู่นำ นี่ล่ะจ้า ก็นี่ล่ะ ก็เหลือสองโตนี่ล่ะ ลูกเพิ่นก็ได้เหลือสองโต แต่ทีนี้แม่เพิ่นมีน้องอีกเด้พี่น้อง เพิ่นท้องอีก เพิ่นไปคลอดไว้ไสบุ ตามหากันอยู่ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เห็นอยู่ สิพยายามตามหา แต่ว่าโตแม่เพิ่นก็ยังเที่ยวมาขอข้าวกินอยู่จ้ะ แต่ว่าหาลูกบ่เห็น จักเพิ่นไปคลอดลูกไว้ไส พยายามสินำอยู่จ้ะ แต่ว่าก็บ่เห็น แต่ว่าก็สิพยายามต่อไป ก็สิบ่เลิกละความพยายาม อันนี้เปลความพยายามว่าซั่น อันนี้เปลผูกให้เพิ่นเล่น <laughs> เพิ่นก็บ่เล่น หัวซาเล่นดอกจ้ะ เพิ่นบ่เคยเล่นน่ะนะ เพิ่นก็นอนจั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะ เพิ่นก็อยู่จั่งซี้ล่ะ สองคนอ้ายน้องเพิ่น เดี๋ยวนี้สิมาอัปเดตสู่ฟังใหม่เด้อจ้ะ คลิปนี้ก็ยาวแล้ว ขอบคุณทุกคนหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า